ทดสอบนะครับ แผงแอร์มิโซอินเวอร์เตอร์นะครับ การคอยล์ร้อนเสียนะครับ และนี่ก็ทดสอบเรียบร้อยครับเติมน้ำยากระแสขึ้นครับ ลมก็เย็นครับใช้ได้ครับ ทดสอบโดยการเดินท่อเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาลูกค้าครับ เดินท่อน้ำยาเลยนะครับกระแสขึ้นครับ เติมน้ำยา410เข้าไปนะครับ ชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ เติมจำนวนปริมาณที่บอกใน nameplate นะครับ ต้องคิดอะไรมากครับทำตามสเปคของเขา งานก็น่าจะจบดีนะครับ 0.8 กรัมนะครับ นี่ก็ทดสอบให้ท่านลูกค้าดูเลยนะครับ โอเคครับส่งงานได้ครับ พัดลมรอบก็แรงครับ บอร์ดตัวนอกเสียนะครับซ่อมได้นะครับ ซ่อมได้มิตซูบิชิ ลมร้อนดีครับ แหมเสียดายมือถือไม่ได้จับความร้อนนะครับ คอยก็ ล้างให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดอยู่ครับมาก็สกปรกล้างให้นะครับก่อนจะซ่อม ล้างให้ครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซ่อมบอร์ดร้อนบอร์ด ตัวนอกครับ ลมก็ร้อนนะครับพัดลมก็หมุนนิ่งแล้วครับ น้ำยายังไม่ได้ที่ดิเติมน้ำยาไปสักหน่อย เติมน้ำยาต้องคว่ำถังนะครับ คว่ำถังน้ำยาก่อนนะครับ น้ำยาเข้าไปอีกนิดหนึ่ง นี่ก็ น่าจะพอนะครับ รอบขึ้นครับกระแสได้ครับ แค่นี้ก็น่าจะปิดงานได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ